ใหม่รุ่นพชสิบห้านะครับ วันนี้มา มอบของให้กับเด็กๆและผู้สูงอายุใน บ้านห้วยเอียนนะครับบ้านห้วยเอียนนะครับ
เอียนค่ะ
ห้วยเอียนครับห้วยเอียนนะครับผมตอนนี้ขอ
ค่ะ
แนะแนะนำสองท่านที่เป็น
ค่ะ
ผู้มีส่วนสำคัญที่ร่วมจัดเตรียมของเราในวันนี้นะครับก็ท่านแรกเอาคุณครูก่อนแล้วกันนะคุณครูอะไรฮะ
เอ่อ ครูดารินมาน้อยค่ะ <laughs> ไหนเนี่ย
ขอโทษโทษโทษครับ
ค่ะ ดิฉันคุณครูดารินมาน้อยค่ะ ก็ รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยเอียนค่ะ แนะนำก่อนใช่ไหม
และอีกอีก อีกท่านหนึ่งนะครับอีกท่านเป็น ผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมครับครับชื่ออะไรครับ
ครับผมชื่อนายสว่างบุญยันครับเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านห้วยเอียนหมู่หกตำบลไหลงามอำเภอเวียงแก่นครับจังหวัดเชียงราย ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทางทีมงานนะครับที่ ได้นำสิ่งของมาแจกทั้งเด็กนักเรียนแล้วก็ทั้งผู้สูงอายุในชุมชนของหมู่บ้านห้วยเอียน ก็ขอขอบขอบคุณอย่างมากครับ
ครับครับ ก็พอดีพวกเราเนี่ยมีโครงการว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่พวกเรา ไม่ได้เจอกันนานแล้วก็อยากจะทำยังไงที่เราจะทำบุญร่วมกันทำบุญก็เลย คิดกันว่า เรา ซื้อของหาของแล้วก็ไปแจก เด็กๆหรือผู้สูงอายุที่ ต้องการความช่วยเหลือไหมเพราะว่าช่วงนี้ โควิดนะฮะมันก็ การทำมาค้าขายก็ลำบากนะการออกไปซื้อของซื้ออะไรเนี่ยมันก็ลำบากก็เลยคิดกันว่าอ่ะถ้าอย่างนั้น ติดต่อกับพ่อเลี้ยง มานิดนะฮะให้เขาบอกว่าเราจะมอบของให้กับเด็กๆมานิดบอกมาเลยมาที่นี่นะฮะมานิดก็เลยแนะนำมาที่นี่ครับผมก็ยินดีที่ มีโอกาสได้มาช่วยเหลือเด็กๆอาจจะเป็นของเล็กๆน้อยๆนะฮะมันไม่ได้มากมายแต่ว่าอันนี้คือน้ำใจของเพื่อนๆโรงเรียนพาณิชยการเชียงใหม่ที่เขา รวบรวมนะฮะบางคนก็ซื้อของมารวบรวมบางคนก็ บริจาคเป็นเงินแล้วก็ให้เรามาจัดซื้ออย่างเงี้ยครับผมก็ขอบคุณมากนะครับผมทั้งอาจารย์ทั้งผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็เราถ้ามีโอกาสอะไรเราก็จะมาเยี่ยมเยียนอีก ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณ
ครับผมครับ
ค่ะ
ครับผม
ครับสวัสดี
อยากให้ขอคุณครูคุยอะไรกับพวก
ค่ะ
ครับผมตัวแทน
เรานิดนึงครับผม
คุณครูเชิญครับคุยกันนิดนึงเชิญถอยหน่อย
ค่ะก็ ดิฉันในนามเอ่อ ตัวแทนของผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยเอียน ก่อนอื่นก็ท่านก็ฝากขอโทษที่ได้ไม่ได้มีโอกาสมาต้อนรับนะคะ ก็ ขอขอบคุณแทนเด็กๆที่นี่นะคะ ที่ผู้ใหญ่ใจดีได้มอบโอกาส มอบความ ความอิ่ม มอบความอบอุ่นให้กับเด็กที่นี่นะคะ ก็โอกาสหน้าคิดว่า อ่า อาจจะได้ต้อนรับท่านอีกนะคะ แต่ว่าก็อีกหกเดือนข้างหน้าดิฉันก็คง
เกษียณ
อ่าเป็นผู้สูงวัย
นะ
<laughs> ค่ะ ก็ยังไงก็ อ่าขอให้ทางคณะนะคะ มีสุขภาพแข็งแรง เนื่องในโอกาสวันปีใหม่วันเอ่อ
จีน
วาเลนไทน์วันตรุษจีนนะคะ อ่าก้าวหน้าในหน้าที่แล้วก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะคะ ขอบคุณแทนเด็กๆอีกครั้งค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ